ครับ สวัสดีครับ เอ่อ นี่ช่อง stride to Life Channel นะฮะ ก็คลิปนี้นะฮะ เป็นงานแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ งาน PocariSweat Run Thailand นะฮะ ก็ประเดิมสนามแรกที่นี่นะฮะ ที่ เอ่อ ราชมังคลานะครับ ครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงนะฮะ ก็จะมารับบีฟที่ลงทะเบียนไว้นะฮะ ลงระยะที่ สิบ กิโลเมตรนะฮะ ในงานก็จะมีอยู่ สาม ระยะนะ ก็คือ ฮาล์ฟมาราธอน สิบ โล แล้วก็ ห้า โลนะฮะ
ทำให้พี่ด้วยใช่ปะ
ครับ เอ่อ ในส่วนของระยะ สิบ โลเนาะ ก็จะมีรับ เอ่อ ป้ายบีฟนะฮะ แล้วก็รับถุง race pack นะฮะ
อ่าสิบโลครับ
ด้านนี้ได้ค่ะเสื้อสองสองสองเสื้อสีชมพูได้เลยค่ะ
อ่ะ อันนี้ก็ได้มาแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็จะไปเปิดดูที่หออีกทีนะฮะ ก็ระหว่างนี้ก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆงานไปเรื่อยนะฮะ ก็จะมีผังจอดรถเนาะ แล้วก็ เอ่อ มีผังปล่อยตัว แล้วก็เรื่องคำเตือนเรื่องของถนนไม่เรียบนะฮะ มันจะมี เอ่อ หลังเต่าอยู่เป็นหลายๆจุดนะฮะ ใน ในสนามในราชมังนะฮะ โอเค แล้วตอนนี้ก็จะเป็น เป็น list board นะฮะ ของรายชื่อของนักวิ่งที่ลงสนามนะฮะ ก็มีทั้งระยะ ยี่สิบเอ็ด สิบ โล แล้วก็ ห้า โลนะ ก็ใครเจอชื่อไหนก็วงมาถ่ายเช็คอินชื่อนั้นได้นะฮะ แล้วก็ที่อยู่ด้านหลัง list board ก็คือป้าย แอล อี ดี นะฮะ ที่จะถ่ายเช็คอินอีกจุดหนึ่ง ก็จะแตะบีบแล้วก็จะโชว์ชื่อของตัวเอง บีบของตัวเองนะฮะ ก็มาถ่ายรูปเช็คอินที่นี่นะครับ โอเคหลังจากถ่ายรูปเสร็จแล้วนะฮะ ก็เดินดูบูธในงานต่อนะฮะ ก็มีบูธหลายบูธมาเปิดในงานนะฮะ ก็จะถ่ายบรรยากาศภายในงานเลยไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็พอเดินรอบๆเสร็จแล้วมันจะมี อ่า กิจกรรมเล็กๆนะฮะ ของ ของ อ่า โพคารินะฮะ ที่เราเดินมาส่วนของ Race Course นะฮะ ก็ ลงระยะ ห้า โลนะ ก็จะวิ่งในราชมังนะฮะ แล้วก็วนรอบ เอ่อ มอรามนะฮะ ส่วน สิบ กิโลเนี่ยจะวิ่ง เอ่อ วนรอบในราชมังแล้วก็ ออกไปทางด้านหลังนะฮะ เป็น ถนน แยกกรุงเทพกรีฑา ศรีนครินทร์นะฮะ แล้วก็ยูเทิร์นกลับ ของฮาล์ฟก็จะ วิ่งเส้นเดียวกันแต่ว่าจะจะยาวไปจนถึง น่าจะยูเทิร์นตรงประมาณมอเตอร์เวย์นะฮะ ก็นี่คือผัง งานแข่งทั้งหมดนะฮะ ก็เดินจนรอบงานแล้วนะฮะ ก็มาเดินต่อแถว ก็มาต่อแถวตรง เอ่อ กิจกรรมที่ แจกของของทางโพคารินะฮะ
สำหรับกระเป๋าลงเลยนะครับ ทุกท่านเนี่ยมาถึงปุ๊บเช็ค ลิฟต์นะครับ ลงทะเบียนให้เรียบร้อยก่อนนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ไม่ได้มาลงทะเบียนนะครับรบกวนฝากบอกนิดหนึ่งว่าเราลงทะเบียน bib รับเสื้อได้แค่วันนี้เท่านั้นนะครับพรุ่งนี้เราไม่สามารถลงทะเบียนได้แล้วนะครับท่านจะหมดสิทธิ์ลงทะเบียนในวันพรุ่งนี้นะครับ
คือเดินออกมาตรง หุ่นโชว์ของ finisher เสื้อนะฮะ
กิจกรรมเราจะรันถึงหกโมงเย็นนะครับ
ของ ระยะยี่สิบเอ็ด ก็เป็นสีขาวเนาะ
หกโมงเย็นเท่านั้นนะครับ
แล้วก็เหรียญ
สำหรับใครที่
รางวัลนะฮะ
ไม่สะดวกมานะครับ
แล้ว trophy จะเป็น figure นะฮะ
มาไม่ทัน นะครับ
แล้วก็จะมี
รบกวนเลย นะฮะมีโพคาริสเวทให้ดื่มนะครับ
หมอนแจกสำหรับ overall ร้อยชายหญิงด้วยนะฮะ
สามารถ รับได้เลยทุกจุด
โอเค ขี้กระเป๋าที่ได้จากอีเวนต์มาแล้วนะฮะ ก็ เป็นกระเป๋าเดินทาง ใบเล็ก นะฮะ ก็ใส่พวกเสื้อผ้าหรือ ใส่รองเท้าเข้าไป ได้สักคู่หนึ่งนะฮะ เป็นอีเวนต์ในงาน นะฮะ โอเค ต่อไปก็ ที่ซื้อมาในงานก็จะมี ถุงเท้านะฮะ สองคู่ โอเค ต่อไปมาดูใน ถุงนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ที่ได้แน่ๆน่าจะเป็นต้องเป็นเสื้อแหละหรือ มาโอเค เสื้อไซส์ L นะ PocariSweat Run โอเค อันนี้ก็ สิบ เค สีน้ำเงิน ครับ โอเค ต่อไปในนี้ก็มี อ่า มีขนม โอ้แจกขนมเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็มีโจ๊ก โจ๊กมาม่าต้มยำกุ้งนะฮะ มีขนมอีกเวเฟอร์ แล้วก็ พลาสเตอร์นะฮะ โอเคก็หมดแล้วในถุงนี้ นะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งทุ่มแล้ว นะฮะ มีเสื้อครับ ติดป้ายบีฟแล้วก็ Energy Gel ที่จริงใช้แค่ ประมาณสองซองก็พอนะฮะ เพราะใน ในรูทนี่น่าจะใช้แค่ซองเดียว นะฮะ ก็กินแค่ก่อน วิ่งไปหนึ่งซองแค่นั้น ครับ แล้วก็ กางเกงแล้วก็ ถุงเท้านะฮะ ก็มาลองดูกันว่าหลังจากงานปีใหม่นะฮะ จะกดงานแรกได้สัก ซับหนึ่งหรือเปล่า โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ประมาณตีสามสี่สิบกว่านาที ก็ เราลงสิบโลเนาะ ก็ปล่อยตอนสี่ครึ่งครับ แต่ว่าฮาล์ฟจะปล่อยตอนตีสี่เนี่ย ก็ ไปถ่ายดูบรรยากาศ ตอนปล่อยตัวฮาล์ฟก่อนนะครับ
ที่เกี่ยวข้องทุกทุกหน่วยงานนะครับ ก็ขอให้ เอ่อ
สิบสามจุดนะคะในการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะ ก็จะมีคล้ายๆหลังเต่าค่ะคุณแชมป์เพราะฉะนั้นอยากให้วิ่งด้วยความระมัดระวังนะคะ ฟ้ายังไม่สว่างนะคะ
ครับผมเอาละครับและตอนนี้ขอเชิญเหล่านักวิ่งท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้าบล็อกนะครับเรียนเชิญได้เลยเพราะว่าตอนนี้เหลือเวลาอีก หก นาทีเท่านั้นครับ ขอเรียนเชิญนักวิ่งในระยะแรกครับ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรประจำบล็อกได้เลยนะครับและขอเน้นย้ำอีก
เอาละค่ะกกทแล้วก็ถนนด้านนอกนะคะ ตอนนี้ฟ้ายังไม่สว่างนะคะ ก็อยากให้วิ่งด้วยความระมัดระวังนะคะ ระมัดระวังความปลอดภัยกันด้วยค่ะ
เอาละครับ
Last thirty second ค่ะ สามสิบ นาทีนะคะ สามสิบ วินาทีสุดท้ายนะคะ
Ten, nine, eight,
เก้า แป ด เจ็ด
seven, six,
หก ห้า
five, four, three, two,
สี่ สาม สอ ง หนึ่
one, stop!
ง เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะเราปล่อยตัวไปแล้วนะคะกับบล็อก A และ Elite นะคะ ขอให้วิ่งให้สนุกและมีความสุขนะคะ
It's right now we are start and for the first row, first row for the row Elite and row A. This is right now. I hope everybody enjoy this around the sightseeing from all around the capital city, Bangkok. And I hope you guys to see you guys in a few hours after this. Enjoy and good luck, everybody.
เรื่องนะคะสำหรับบล็อก B ค่ะ
เอาละครับ บล็อก B หรือบล็อก A ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปนะครับบล็อก B ของเราเตรียมตัวให้พร้อมสามสองหนึ่ง Let's go! Good luck, everybody! And see you in the field, everybody! Enjoy, everybody! To sightseeing around the capital city, Bangkok! Wow, thank you! ขอให้ทุกท่านนะครับสนุกกับการวิ่งของเราในครั้งนี้นะครับ
สู้ๆ ตอนนี้ก็นักวิ่งบล็อกบีนะคะ โอ้โห ยังไม่เห็นปลายแถว
บล็อก C และบล็อก D นะครับก็ถือได้ว่าเป็นสำหรับบล็อกสุดท้ายแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ในระยะแรกที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้เรียนเชิญประจำจุดได้เลยนะครับ
แต่ก็นักวิ่งก็ยังอุ่นหนาฝาคั่งนะคะ โอ้โห แถวยาวไปถึงนู่น นะคะ
And this is our last position for the twenty-first kilometer for the half marathon. It's right now, if you're ready, five, four, three, two, one, let's go!
เอาค่ะ five four three two one เชิญค่ะ วิ่งให้สนุกและมีความสุขนะคะ
สู้ๆแล้วเจอกันครับ
ขอให้สนุกค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานวิ่งกับเราในวันนี้นะคะ
Good luck, have a good day, everybody.
กับ Pocari Sweat Run Thailand สองพันยี่สิบสี่
เย้เย้ไหนๆเราเมื่อกี้นะครับ เรา warm up กันแล้วนะครับ นี่เลยพาหนูน้อยมาด้วย
มีบอกว่า ยี่สิบเอ็ดกิโลวิ่งไปกับ
เฮ้เฮ้เฮ้
นะคะรถเข็นนะคะ
ตอนนี้ก็ปล่อยฮาล์ฟมาราธอนออกไปแล้วนะฮะ เหลือเวลาอยู่ประมาณ ยี่สิบกว่านาที ก็ตอนนี้ก็หาเวลา warm up ไปนะฮะ เดี๋ยวกลับเข้าไปอีกที
การปล่อยตัวกับมินิมาราธอนนะครับ
เอาละค่ะ
ten nine eight seven five four
five four
three two one let's go!
two one โอเค I'll see you guys at the finish line ค่ะ เราปล่อยตัวออกไปนะคะ เราก็จะกลับมาที่นะคะจุดปล่อยตัวนะคะสำหรับบล็อก
Wow!
A นะคะ เราปล่อยตัวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่แล้วนะครับ That's all Good luck, everybody! และในช่วงนี้นะครับขอขอบคุณสำหรับคณะผู้บริหารทุกๆท่านด้วยนะครับ ขอขอบคุณนะครับคุณยาสุชิมาซาอิครับประธานบริษัทโอซิก้านิวทราซูติคอลประเทศไทยจำกัดครับคุณผาสุขรักษาวงศ์ประธานที่ปรึกษาคณะกรรมการบริหารบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนครับ
ค่ะขอบคุณคุณณัฐกิจเพ็งมีศรีนะคะผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดบริษัทโอซิก้านิวทราซูติคอลประเทศไทยจำกัดและขอบคุณค่ะคุณสรันวิทย์จารุรังสรรค์ค่ะผู้อำนวยการฝ่ายขายนะคะวิ่งด้วยความสุขนะคะ
Keep fighting, everybody, and good luck. Good luck.
ระมัดระวังด้วยนะคะในความปลอดภัยในเรื่องของเส้นทางในการวิ่งนะคะสองกิโลเมตรเราก็วิ่งไปนะคะเส้นทางเดียวกันค่ะ
ใช่ครับ
ใช่แล้วค่ะ
So the runner is set first. Everybody, good luck and enjoy your moment. อ่าถ้าเกิดพร้อมแล้ว เข้าสู่ประจำจุดได้เลยแล้วเราจะเริ่มนับถอยหลังจากห้า
โอเคครับ ตอนนี้ก็ปล่อยระยะของ สิบ กิโลมาแล้วนะฮะ ก็จะวิ่งเส้นทางวิ่งก็จะเป็นภายใน อ่า ราชมังนะครับ ประมาณ สอง กิโล ก็จะออกจากราชมังไปถนนหัวหมากครับ ด้านหลังนะฮะ ซึ่งใน ในทาง สอง กิโลเนี่ยก็จะมี อ่า หลังเต่าหลายจุดนะฮะ ใน ในระยะ สอง โลนะฮะ อาจจะเดิน อาจจะวิ่งลำบากนิดนึง เพราะว่ามันยังเร่งความเร็วไม่ได้
อ่าคุณรู้หรือยัง prove yourself ยัง
ยังไม่ได้พูฟเลยแต่วันนี้พูฟแล้วเพราะว่า
ใช่
ตื่นก่อนอะไรเอ่ยตื่นก่อนนักวิ่งกับทีหลัง
อ่า
เราสองคนนี่แหละนะคะ
แน่นอน
นะคะเป็นตัวแทนของผู้จัดงานนะคะอยากจะส่งต่อส่งผ่านความรู้สึกดีๆนะคะให้กับนักวิ่งทุกคนนะคะที่วันนี้เนี่ยมา prove yourself กับร่วมกับเรานะคะ
ใช่แล้วนะครับเอาละครับและตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีกประมาณสองนาทีเท่านั้นนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สอง กิโลนะฮะ ก็วนรอบราชมังไปหนึ่งรอบนะฮะ ก็อีกสักแป๊บนึงก็จะออกจากเขตนี้แล้วก็ไปเข้าถนนหัวหมากนะฮะ ส่วนอุณหภูมินะฮะ ก็ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสอง องศานะฮะ อ่า ไม่ ไม่เย็นนะครับ อากาศไม่เย็นนะ แต่ว่าก็พอมีลมพัดมาเบาๆบ้างนะ ก็ไม่ถึงขั้นแบบร้อน
ถึงจุดให้น้ำแรกนะฮะสามโล
พอวิ่งบนถนนหัวหมากนะฮะ มันก็จะมีสะพานเล็กๆนะประมาณ สามสี่ สะพานนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ทั้งขาไปขากลับ แล้วก็ เอ่อ เรื่องพื้นเอียงซ้ายนิดนึง แต่ว่าด้วย ด้วยความที่ เอ่อ เราวิ่งชิดขวาเนาะ เราวิ่งฝั่งที่พื้นมันยังไม่ได้ ไม่ได้ทรุดเอียงขนาดนั้น ก็ไปได้ปกตินะฮะ ส่วนเรื่องแสงไฟเนาะ มันจะมีบางช่วงของถนนนะฮะ ที่มันไฟดับนะฮะ ไฟไม่ติดนะฮะ ก็อาจจะตรง ตรงช่วงประมาณสะพานนะ ก็เจอ ก็ใช้ความระมัดระวังนิดนึงตอนวิ่งนะฮะตอนนี้ก็ผ่าน สี่ โลมาแล้วนะฮะ ก็หลังจากนี้ก็จะมีสะพานใหญ่สักลูกหนึ่งนะฮะ เป็นสะพานข้ามจากถนนหัวหมากไปกรุงเทพกรีฑานะ ก็คือจะข้ามตัดกับถนนศรีนครินทร์ เป็นสะพานที่ใหญ่ในเส้นการแข่งแล้วฮะ ก็จะ จะขึ้นลงสะพานทั้งขาไปและขากลับนะ แล้วก็ตอนนี้ที่ตามหลังอยู่ก็คือตามเพเซอร์ หกสิบ นะฮะ ก็เกาะ เกาะตรงช่วงสะพานไปก่อนนะฮะ ตอนนี้บนสะพานนะก็มี นักวิ่งน่าไม่จำไม่ผิดน่าจะสิบกิโลนะวิ่งสวนมาแล้วนะก็ตรงช่วงสะพานเนาะมันก็ มองไม่ชัดเพราะว่า ไฟไม่มีนะ ถ้าถ้ามีไฟอาจจะเห็นว่า ระยะไหนเขาอยู่เทิร์นกลับไปแล้วนะฮะ
ตอนนี้ผ่านมาครึ่งทางนะห้ากิโล
ก็ตรงนี้ประมาณห้ากิโลกว่าๆก็ผมวิ่งแซง pacer หกสิบมาแล้ว
ที่วิ่ง สิบกิโลเบี่ยงซ้ายแล้วกลับตัวบนอุโมงค์ได้เลยนะครับ
ตอนนี้ก็ จะเป็นทางลงอุโมงค์
ส่วนนักวิ่งที่วิ่ง ยี่สิบเอ็ดกิโลวิ่งลงอุโมงค์ได้เลยนะครับ
ไปร่มเกล้านะครับ แต่ว่า แต่ว่า ทางไปร่มเกล้าอุโมงค์ร่มเกล้าก็
วิ่งที่วิ่งสิบกิโลเบี่ยงซ้ายแล้วกลับตัวบนอุโมงค์ได้เลย
เป็นของ
ส่วนนัก
ยี่สิบเอ็ดกิโลนะ
กิโลวิ่ง
ส่วนของสิบกิโลก็จะแยกซ้ายไปแล้วก็ยูเทิร์นตรงกลางอุโมงค์นะฮะด้านบน แล้วก็วิ่งย้อนกลับไปทางเดิมนะฮะ ตอนนี้ก็มาถึง จุดยูเทิร์นแล้วนะครับที่ระยะหกกิโลเมตร ก็ประมาณตีห้านิดๆนะ ก็วิ่งกลับทางเดิมนะขึ้นลงเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ผ่านจุดให้น้ำที่ระยะเจ็ดกิโลนะฮะ ก็หลังจากนี้ก็จะ ปีนขึ้นสะพานข้ามแยกข้ามถนนศรีนครินทร์เหมือนเดิมนะฮะ คือช่วงที่ ขึ้นสะพานนะ ทั้งขาไปขากลับนะมันมันมี ระยะหนึ่งที่มันจะ มืดอยู่นะฮะ คือต่อให้มี สตาฟมาส่องไฟก็เถอะแต่ว่ามันมันก็ยังแบบมืดอยู่นะฮะ ตอนนี้ตีห้าประมาณยี่สิบสามนะฮะ ที่ระยะ เก้า กิโลเมตรก็จะเหลือ เอ่อ กิโลสุดท้ายแล้วฮะ คือก่อนหน้านี้มันก็มืดนะไม่เห็นป้ายกิโลคิดแปดเลยนะฮะ ก็หลังจากนี้ก็สปรินต์อย่างเดียวนะฮะ
ที่กลับเข้ามาถึงเส้นชัยแล้วนะคะ เรามีทั้งน้ำและอาหารบริการให้นะคะ น้ำแร่มองเฟอร์นะคะ ก็ถ้าดื่มเสร็จแล้วสามารถที่จะไป refill ได้นะคะที่ Water Station นะคะ วันนี้เนี่ยเราอยากจะให้ทุกคนนะคะ รักโลกนะคะด้วยการลดพลาสติก เพราะฉะนั้นเนี่ยเรานะคะ อยากให้ทุกคนดื่มแล้วถ้าเกิดว่าไม่ยังไม่พอนะคะ ก็ไปเติมได้นะคะ
ใช่แล้วครับผม
นำไปเติมนำไปเติม
และเมื่อกี้เราแอบเห็นทางโซนไหนของเรานะครับ ก็จะมีจุดบริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง pocarisweat นะครับน้ำแร่มองเฟอร์นะครับแดนควีนก็มีมาม่าอร่อยก็มีนะครับ
So congratulations ค่ะ ยินดีด้วยนะคะกับนักวิ่งทุกท่านนะคะ ไม่ว่าวันนี้เนี่ยคุณจะลงแข่งขันในระยะใดก็ตามนะคะทั้งฮาล์ฟมาราธอนมินิมาราธอนหรือว่าไมโครมาราธอนถือว่าวันนี้คุณชนะใจตัวเองนะคะ วันนี้เนี่ยอยากให้วิ่งเต็มที่นะคะแล้วก็ถ้าเราเนี่ยตั้งเป้าหมายอะไรไว้นะคะว่าเราเนี่ยได้เข้าเส้นชัยถือว่าเราชนะใจตัวเองแล้วนะคะ กีฬานะคะนักวิ่งนะก็ทยอยกันกลับเข้ามาที่เส้นชัยแล้วนะคะยินดีด้วยยินดีด้วยกับทุกทุกท่านนะคะ เราสองคนก็ยังจะอยู่ตรงนี้นะคะ ไปจนถึงเวลาหกนาฬิกา
ครับก็เข้าเส้นชัยมาแล้วนะฮะ เอ่อสิบโลนะฮะ ก็ การไทม์อยู่ประมาณห้าสิบเจ็ดนาทีนะฮะ แล้วก็เอ่อ chip time อยู่ที่ประมาณห้าสิบห้านาทีนะฮะ ก็สับหนึ่งครับ ถือว่าโอเคนะสำหรับงานแรกของปีนี้นะฮะ ก็ระหว่างนี้ก็ เดินหาของกินไปเรื่อยนะฮะ โอเคใน งานวิ่งนะฮะก็ ของกินก็ มีโอเคนะฮะ มีหลายอย่างให้ให้เลือกนะก็เลือกอ่าได้สองเมนูนะฮะ แล้วก็มีพวกขนมมี น้ำดื่มนะฮะ ให้ ส่วนจุดให้น้ำตอนระหว่างวิ่งนะฮะ ก็ ตรงตาม กิโลเนาะ ตั้งแต่กิโลเมตรที่สามขึ้นไปแล้วก็ทุกๆสองกิโล นะ ระหว่างนี้ก็จะ เดินวนไปวนมานะฮะก็
ในบางจุดนะคะเราก็ต้องขออภัยในความไม่สะดวกนะคะเวทีกลางนะคะซึ่งเดี๋ยวในอีกครึ่งชั่วโมงนะคะถัดจากนี้ไป
เดินถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ
เราจะมีพิธีการแจกรางวัลอย่างเป็นทางการนะคะบนเวที กับ PocariSweat นะคะ Run Thailand
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ซื้อเหมาอันนี้
คุ้มกว่า
คุ้มกว่าคุ้มกว่าเยอะเลย
For half marathon, congratulations to Mister Billy Lai Yimers. Finish the time is one hour and six minutes. ทำเวลาไป หนึ่ง ชั่วโมง หก นาทีเท่านั้นครับ เรียกได้ว่าห่างกันเพียงเสี้ยววินาทีจริง ๆ ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับทั้ง สาม ท่านเลยครับ and congratulations for all the winners for the
โอเค อ่า ถึงหอแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะกับงาน PocariSweat Run สองพันยี่สิบสี่ เนาะ อ่า สิบ โล ถึงไหมวะ ไม่ ไม่แน่ใจ ไม่น่า ไม่น่าจะถึง สิบ โล ดูจากนาฬิกาเนาะ ก็ gun time ห้าสิบเจ็ดสามหนึ่งนะฮะ chip time ห้าสิบห้าสามเก้า สามหนึ่งครับ ก็โอเค ถือว่า ก็โอเคสำหรับงาน แรกของปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ โอเค หลังจากนี้ก็งานต่อไปอีก สอง อาทิตย์ก็จะเป็นของจอมบึงมาราธอนนะฮะ วันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ก็ถ้า ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะฮะ โอเค เจอกันงานหน้านะครับ